อดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสชาเดโกถูกลอบสังหารดมยิงกว่าร้อยนัดแต่ไม่ตายเชื่อรอดมาได้เพราะพลักเครื่องเมืองไทยเรื่องราวนี้เป็นบันทึกที่มีอยู่ในหนังสือหัวเตียงของวิราชมณีวัฒน์ที่เขียนถึงชาเดโกอดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสและวีรบุรุษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งถูกพูดถึงจากนักเขียนชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งที่กำลังเขียนหนังสือชีวประวัติของชาเดโกและพบว่า ปี1962หรือพุทธศักราช2505ครั้งหนึ่งชาเดโกโอรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์จากเหตุรอบสังหารระดมยิงระหว่างทางที่เดโกโและภรรยากำลังเดินทางไปต่างจังหวัดโดยมีมอเตอร์ไซค์สคันขับนำและมีรถคุ้มกันตามหลังคนร้ายรอซุ้่มระหว่างทางที่ขบวนรถคันนี้เคลื่อนผ่านและระดมยิงที่รถของเดโกโอ,อย่างไม่ยัง้งขณะนั้นทั้งเดโกโและภรรยาทำได้เพียงหมอบลงภายในตัวรถ และพาวนาะให้คนขับสามารถประคองรถครันนี้ไปให้ถึงจุดที่ปลอดภัยโดยรถถูกระดมยิงเป็นเวลานานถึง45วินาทีกระสุนนับร้อยที่ยิงเข้ามาเฉียดหัวของโูโกไปเพียงไม่กี่นิ้วแต่สุดท้ายคนขับก็สามารถประคองรถจนพ้นจุดอันตรายมาได้อย่างปลอดภัยหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ได้มีการตรวจสภาพรถพบว่า กระสุนที่ระดมยิงเข้ามาในรถนับจำนวนได้ถึง187ลูกแต่187ลูกนั้นไม่สามารถทำอะไรคนที่อยู่ภายในรถคันนั้นได้เลยแนมะ้แต่นิดเดียวจนถึงขั้นที่เดโกพูดแบบติตตลกถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ในทีวีว่าเป็นการยิงที่ห่วยมากๆนักเขียนฝรั่งเศสคนนี้ได้สัมภาษณ์กับเดโกและภรรยาว่าคุณรอดจากเหตุการณ์ที่เลวร้ายขนาดนี้ได้ยังไงตัวเดโกเองไม่ได้ตอบอะไรแต่ภรรยาของเดโกเชื่อว่าเป็นเพราะพระเครื่องของประเทศไทยที่ทําให้รอดมาได้ เพราะตอนนั้นเธออธิษฐานขอให้พระเครื่องที่พกมาด้วยนั้นคุ้มครอง เมื่อทราบดังนั้นนักเขียนชาวฝรั่งเศสผู้นี้จึงเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อจะสืบหาความจริงจึงได้มาพบกับคุณวิราชพอพ,พูดคุยสอบถามกันไปกันมาจึงทราบว่าพระเครื่องที่เดกโกพบติดตัวคือพระหลวงปุถทวดวัดช้างให้รุ่นต้นๆซึ่งไม่แน่ใจว่าปีไหนและคนที่นําไปให้น่าจะเป็นพลโทอํานวยชัยโรธทูตทหารบกประจําฝรั่งเศสชื่น,ช,นชอบติดตัวเดกโกมากจึงให้เป็นของที่ระลึกพร้อมทั้งบอกกับเดกโกให้พกติดตัวไว้เวลาเกิดเหตุอันตรายให้อารันธนานถึงท่านจะช่วยให้ผลไัยได้ ซึ่งเดอโกก็พบติดตัวไปไหนมาไหนตลอดจนผ่านไปได้ไม่กี่เดือนก็เกิดเหตุการณ์รอบสังหารนี้ขึ้นจนเป็นข่าวดังระดับโลกว่าชาเดอโกประธานาธิบดีที่โชคดีที่สุดในโลกอดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสชาโดโกถูกลอบสังหารและโดนยิงกว่าร้อยนัดแต่ไม่ตายเชื่อรอดมาได้เพราะพลักเครื่องเมืองไทยเรื่องราวนี้เป็นบันทึกที่มีอยู่ในหนังสือหัวเตียงของวิลาบมณีวัฒน์ที่เขียนถึงชาโดโกอดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสและมีระบุษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งถูก